สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะมาถ่ายคลิป สิ่งหนึ่งให้ดูนะคะ เปรียบเทียบกันหวังว่าจะได้เป็นความรู้กับเพื่อนๆ เกษตรกรหรือผู้สนใจนะคะ คุณยาย ทำอันนี้เขาเรียกว่ากระถางสูงค่ะ สูงเกือบเมตรเลยค่ะ คุณยายทำเพื่อปลูก พืชผักสวนครัวอย่างเช่นต้นหอม ต้นชีหอมพวกนี้นะคะ ใบชีหอมใบเลื่อย สามารถปลูกข้างบนกระถางนี้นะคะ คุณยายก็ปลูกมาแล้วหลายปีนะคะ การทำกระถางก็จ้างเขามาทำ ราคาใบหนึ่งก็ 80 บาทค่ะ คุณยายก็ทำได้หลายกระถาง50 กว่ากระถาง ทำไมคุณยายต้องปลูกในกระถางสูง คุณยายจะเล่าให้ฟังนะคะ คุณยายนี้ ปลูกพืชทั้งบนพื้นดินแล้วก็กระถางเตี้ย ทีนี้ก็เห็นว่า ปลูกบนพื้นดินเนี่ย นอกจากวัชพืชจะขึ้นเยอะ พวกหญ้าพวกต้นไม้ที่เราไม่พึงประสงค์จะขึ้นเยอะแยะแล้วเนี่ย มันก็มีแมลงค่ะ แมลงที่มัน ไม่ต้องบินขึ้นสูงเลยค่ะ แมลงส่วนมากมันจะอยู่หน้าดินนะคะ แมลงที่มันเป็น ภัยต่อที่มันกินต้นพืชผักของเรานี่มันจะเป็นแมลงที่อยู่ ต่ำๆนะคะ ทีนี้ดีหน่อย ถ้าเราปลูกในกระถางที่สูงขึ้นมาประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของอันนี้ ก็จะมีแมลงบ้างแต่ก็ไม่เยอะ ต่างกันเลยค่ะ ถ้าดินปลูกที่พื้นดินเนี่ยหน้าดินเนี่ยจะมีทั้งเพลี้ยขึ้นเร็วค่ะ มดขึ้นเร็ว ทีนี้คุณยายก็เลยไปได้ เห็นคนหนึ่งเขาพูดเกี่ยวกับการปลูกต้นพืชผักสวนครัวในที่สูงเนี่ย เขาน่าจะเป็นผักลอยน้ำนะคะ เขาบอกว่า ทำไมต้องยกสูง เพราะว่า ถ้าผักนี่อยู่ในที่สูง แมลงก็ไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่าแมลงส่วนมากเขาจะบินอยู่ต่ำๆเขาว่าอย่างนั้นนะคะ คุณยายก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกค่ะ แมลงมันมีปีก มันก็คงเห็นแล้วมันคงจะบินขึ้นมาข้างบนเนาะ แต่ว่าคุณยายก็ปลูก ปีก่อนโน้นในกระถางสูงนี่มันก็ได้ผลนะคะ งามมากเลยค่ะ ผักขึ้นช่ายบ้าง พวกผักหอม ผักชีใบเลื่อย ชีหอมพวกนี้คุณยายปลูกผักชีลาวนะคะ ทีนี้ปรากฏว่ามันก็ไม่เป็น เขาเรียกไม่เป็นเพลี้ยไม่เป็นแมงขึ้นนะคะ ไม่มีอะไรตอม นี่ก็เห็นได้ว่า สิ่งที่เขาพูดนั้นมันก็ใช่นะคะ ไม่ต้องฉีดยาเลยค่ะแล้วมาดูมะเขือที่คุณยายนะคะ เอามาปลูก นู่นคุณยายเอามาจากอันนั้นค่ะคุณยายชำไว้โน่น เห็นไหมคะต้นไม่งาม คุณยายเห็นกระถางมันว่างอยู่ คุณยายก็เอามาปลูกเข้าไปนะคะไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมายนะคะ ต้นที่เอามาก็เป็นต้นที่ไม่ได้สวยเท่าต้นนี้เลยค่ะเนี่ยพวกเนี้ย เอามา ปลูกเข้าไปในดินที่มันอยู่ลึกๆอย่างที่เห็นนะคะ แล้วคุณยายก็ไม่ได้ค่อยรดน้ำด้วยรดในวันแรกแล้วก็น่าจะประมาณสัปดาห์ละครั้ง ทีนี้ก็ นานๆก็มาดูนะคะ พอมาเห็นวันนี้คุณยายเห็นความแตกต่างของเขาเลยค่ะเขาเจริญเติบโตมากมายแล้วเขาก็กำลังเป็นดอก เห็นไหมคะดอก งามมากเลยค่ะอันนี้มะเขือยาวสีเขียวนะคะ อันนี้มะเขือยาวสีม่วงค่ะ สามต้นนี้เอามาต้นเล็กๆแคระแกรนมากเลยค่ะ คุณยายมาเห็นตอนนี้คุณยายก็เลยว่า การปลูกในกระถางสูงนี่มันก็ดีอย่างเนาะ แมงไม่มา วุ่นวายอะไรเลยค่ะไม่มีแมงเลยค่ะ ปกติที่คุณยายเคยปลูกบนพื้นดินน่ะ ยังไม่โตเท่านี้มดก็ขึ้นแล้วค่ะ ใบหงิกใบงอพอมดขึ้นก็จะมีเพลี้ยขึ้นตามขึ้นมานะคะก็คือมดมันไปกินเพลี้ยค่ะ เห็นไหมคะ สิ่งที่เขาพูด มันน่าเชื่อถือเลยค่ะที่เขาบอกว่า ถ้าปลูกในบนที่สูงถ้าในกระถางก็ได้แต่ว่าต้องยกเป็นร้านขึ้นให้สูงสูงยิ่งสูงยิ่งแมลงยิ่งไม่ขึ้นเลยค่ะเพลี้ยไม่ขึ้น มันก็เห็นชัดเจนแล้วว่ามันถูกต้องตามที่เขาพูดเลยจ้า ใครที่อยากปลูกเหมือนคุณยายนะคะ กระถางนี้ทำไม่ได้ยากเลยค่ะซื้อตะแกรงเหล็กมา ม้วนเข้าเท่าขนาดที่เราต้องการค่ะ พอม้วนเข้าแล้วก็ เอา เปลือกมะพร้าวเนี่ยยัดยัดเข้าไประหว่างรูตะแกรงเล็กๆไม่ต้อง แน่นหนาหรอกค่ะแล้วก็เอาปูนฉาบขึ้นมาเลยค่ะเอาปูนฉาบขึ้นมา เห็นไหมคะ เอาปูนฉาบขึ้นให้เขาเปียก เสร็จแล้ว ก็โอเคตามที่เราอยากได้นะเราก็บอกช่างเอา คุณยายก็ยังไม่ได้ทาสีหรอกค่ะ ปกติว่าจะทาเป็นรูปกิ่งไม้ <laughs> ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่าใจร้อนต้องเอามา ปลูกก่อน เห็นไหมคะ สวยงามดีนะ ถ้ายิ่งทาแล้วเราต้องมีที่สวยๆไปวาง อันนี้ที่ไม่สวย ก็เลยเอ้าทิ้งเขาปลูก เน้นของที่กินได้ก็แล้วกัน สวยงามนะคะ เขียวขจีเลยค่ะ พอเขาออกดอก ต่อไปคุณยายก็จะเอาปุ๋ยมาให้เขาแล้วค่ะ ปุ๋ยที่จะเอามาใส่เขานี่ต้องเป็นสูตรตัวกลางและตัวหลังนะคะ สูตรตัวกลางและตัวหลังสูง อาจจะเป็น8 25 30 ประมาณนี้หรือ 5 30 30 ที่จริงมันจะมีหรือไม่คุณยายก็ไม่รู้ก็คือพูดตัวอย่างปุ๋ยให้ฟังคำว่าสูตรตัวหน้าคือตัวหน้าเล็กน้อย ปุ๋ยเนี่ยมันจะมีอยู่3ตัว ตัวหน้าตัวกลางแล้วก็ตัวหลัง ถ้าสมมติว่าพืชเราเริ่มปลูกใหม่ๆเนี่ย เราจะไปใช้ปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ยยูเรีย ซึ่งมันจะมีตัวหน้าสูง อาจจะเป็น 25 0 0 หรือ 25 25 5 5 5 ประมาณนี้เนาะ25ตัวหน้าตัวกลางก็เป็น5ตัวหลังก็เป็น5เพราะว่าตัวหน้านี่บำรุงใบค่ะ ถ้าเราปลูกพวกผักอะไรที่กินใบกินยอดก็คือเอาตัวหน้าเยอะนะคะ ทีนี้ถ้าเน้นดอกและผลก็เอาตัวกลางกับตัวหลังค่ะ มันมักจะคู่กันนะคะ เพื่อดอกเขาจะได้ติด ดอกจะได้ออกเยอะ อันนี้ถือว่ายังไม่ออกเยอะค่ะ เพราะคุณยายยังไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ คุณยายก็เพิ่งมาเห็นค่ะว่าเขาแอบสวย ลำต้นนี้โตเท่ากับ เห็นไหมคะ โตเท่ากับนิ้วมือคุณยายเลยค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะนี่ เอากล้องอยู่ไกลเฉยๆก็เหมือนกับมันเล็กที่จริงใหญ่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ใครอยากทำเหมือนคุณยายนะคะทำกระถางก็ไม่ยาก บางคนนะคะทำกระถางเนี่ย พอ พวกเศษผ้าเก่าๆนี้นะคะ เอารถมาเศษผ้าเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ผ้านุ่มๆหรือไม่นุ่มก็ตามนะคะ เราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ชิ้นใหญ่ก็ไม่ได้ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ทีนี้พอตัดเสร็จแล้วเราก็ไปชุบน้ำปูนนะคะ ปูนซีเมนต์นี่ค่ะ ชุบแล้วเราก็เอาพาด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 เข้าไปกับ ตะข่ายลวดเนี่ยนะคะ พาดเข้าไป ดึงเหมือนถักเข้าไปในเส้นลวดเลยค่ะถักเข้าเสร็จแล้วก็เอาปูนนี่ ที่ผสมกับทรายให้ได้ส่วนแล้วก็ฉาบขึ้นมา ฉาบข้างในข้างนอกฉาบข้างในก่อนนะคะ ฉาบเราอยากได้หนาเราก็ฉาบหนาๆแค่นั้นเองค่ะ อะไรเหมียวออกมาลูก ไม่กลัวงูเหรอ ฮะ อ๋อหมากับหมามาไล่แมวยาย งามมากเลยค่ะ คุณยายจะเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้นะคะชอบตรงไหนก็เอาไปทำตามคุณยายก็จะดีใจเลยค่ะ ที่ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ความรู้แนะนำเพื่อนๆนะคะ ค่ำพอดีค่ะกำลังมืดค่ะที่อุดรธานี ใครที่ชอบก็กดไลค์ให้คุณยายด้วยนะครับสวัสดีค่ะ